อ่า
ฝากไว้นะครับกุหลาบขาวครับผมโดยบริษัทท็อปไลน์เป็นผู้สร้างสรรค์
ท็อปไลน์ไดมอนด์เท่านี้เอง เตรียมตัวแกได้ห้องบัตรนี่ แกเลยบอ
กุหลาบขาว ถึงขาวแล้ว แก้วมณีไก่คอนน้ามอง ขี่กระต่าย คนหัวใจสลาย รอวันตายไปมือมือคือใจร้ายบ่สร้างสา ยังหากเธอท้อฟังสัญญา เก่าบอกเคยลืมเออ ยืมเงินเขาเตรียมรอต่อเติมเด้อเสริมบ้านเป็นวิมานหลังน้อยก้อยคนมาส้นห่มเจ้าของช่อกุหลาบขาวหนีไปกับสายลมทนระทมอยู่บ้าน วิมานน้อย ไข่จอยโซ อ้อยเด็กแฟนเอ้ยโอ้ ยน้อแฟนอา
สุดอีหลี
ย
สดสวดครับพี่น้องครับ
สวดๆครับพี่น้องครับอาจารย์ครับ
อ่า
แต่ผมผู้เดียวกับล้านวิวแล้วครับเที่ยวเขาไปฟัง
<laughs> แต่ว่าบัดนี้ ได้ยินเสียงเกินแล้วก็จะใช้เกินต่อได้ป่ะเนี่ย มักมักอันนี้หัวหน้ามักเป็นพิเศษ
เพลงใดก่อนใด
เป่าแค้นเกี่ยวสาวเป็นแต่ใดบอจำจำได้บอ
โอ้ได้อยู่ถูๆไทยๆซอยกันได้เบิดสุคนอยู่นี่
เอาจวดจ้าได้ป่ะเนี่ยเอาเอานี่ลูกศิษย์ลูกศิษย์ทั้งสองคนนะ
จื้อบ่ได้เด้ครับ
เอาช่วงสุดท้ายครับอาจารย์ครับเอาจัดไปครับผม
ผู้ใดได้ท่อนใดก็ท่อนนั้น
<laughs>